สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Time Wheel Tale นะคะ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแรนดอม ซึ่งยังไม่มีหัวข้อที่แน่นอนนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ใบชาในการเปิดหัวข้อให้กับเพื่อนๆ มาดูกันว่าไพ่นะคะ อยากจะพูดหัวข้อเกี่ยวกับอะไร อยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้นะคะ จะเปิดไพ่ใบชาทั้งหมด 4 ใบ 1นะคะ 2 3 4 โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนเลยนะคะ ว่าหัวข้อที่ไพ่อยากคุยเนี่ยคือเรื่องอะไร ใบแรกนะคะ Bread Period of Prosperity and Abundance ต่อไป Basket นะคะ อุ๊ย ไพ่ดีจัง Recognition นะคะ Reward for Merit ใบที่ 3 Eagle Triumph over troubles obstacles ใบที่ 4 นะคะ นก 2 ตัวเลย Someone will gossip about all your secrets โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ใบแรกคุณได้ Bread ใบที่ 2 Basket นะคะ ใบที่ 3 Eagle ใบที่ 4 Parrot ก่อนอื่นถ้ามองตามภาพเนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่า 2 ใบนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกัน ก็คือเป็นอาหารเหมือนกัน แล้วก็ความหมายเนี่ย 2 ใบนี้ก็มีความหมายคล้ายกันเหมือนกันนะคะ ความหมายของมันก็คือสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไป กำลังจะเห็นผลแล้วนะคะ กำลังจะตอบแทนคุณในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เป็นทั้งความสุขนะคะ เป็นทั้งแบบรางวัล หรือสิ่งที่ถ้าคุณได้รับเนี่ย คุณจะมีความสุข คุณจะดีใจอะค่ะ แล้วก็เป็นไปได้สูงว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของ ความเป็นบ้าน ความเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะว่า bread กับ basket เนี่ย เรามักจะเจอในห้องครัวนั่นเอง ต่อมานะคะ สองใบหลังมีความคล้ายคลึงกันตรงที่เป็นนกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นนกคนละแบบ Eagle เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเจ้าแห่งนกเลยก็ว่าได้นะคะ เขาสามารถ เอาชนะอุปสรรค เอาชนะปัญหาที่อยู่ตรงหน้าได้ เขาไม่กลัวนะคะ ไม่ว่าศัตรู จะมาอยู่ตรงหน้า นกตัวนี้ก็ยังคงไม่สูญเสียความแกร่งนะคะ ความแบบทะนงของตัวเองไป ดังนั้นความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ คุณจะสามารถเอาชนะสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ได้นะคะ ไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กจะใหญ่แค่ไหน คุณมีความกล้าหาญและคุณพร้อมที่จะ ก้าวข้ามมัน ใบสุดท้ายนะคะ Parrot เป็นนกแก้วนะคะ นกแก้วเนี่ยตามสัญชาตญาณของมัน มันก็เป็นนกที่เจ้ยแจ้วอยู่แล้วนะคะ เป็นนกที่พูดเป็นด้วย แล้วก็ความหมายของไพ่ใบนี้เนี่ยก็คืออาจจะมีคนนะคะ ใครบางคนที่จะ ซุบซิบนินทาเกี่ยวกับความลับของคุณ ดังนั้นไพ่ขึ้นเตือนมานะคะว่า ถ้าหาก ในช่วงนี้ค่ะ อาจจะต้องระวังคำพูดนิดนึงนะคะ ระวังการบอก กล่าวเรื่องสิ่งที่เป็นเรื่องความลับนะคะ บอกอะไรที่มันแบบ อาจจะเป็นความลับของคนอื่น หรือเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวกับชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องเก็บเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งบอกใครเล่าให้ใครฟัง ถ้าหากคนคนนั้นเนี่ย ไม่ใช่คนที่เรารู้จักดีพอ หรือ ไม่ใช่คนแบบใกล้ตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องเก็บไว้กับตัวเองก่อนนะคะ ในจุดนี้ โอเคค่ะ แม่หมอก็มองว่า3ใบ 4ใบนี้นะคะ เป็นนิมิตหมายอันดีนั้นที่ไพ่อยากจะสื่อถึงคุณ เพราะว่า3ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ดีหมดเลย แล้วก็ ใบสุดท้ายเป็นไพ่เตือนเท่านั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ทาโร่กันนะคะ เพื่อดูว่าสิ่งที่ไพ่อยากบอกต่อมาเนี่ย รายละเอียดนะคะ เป็นยังไง โอเคค่ะ ก็แม่หมอหยิบไพ่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยว่า ไพ่อยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะ ใบแรก เด็กถือไม้เท้านะคะ ใบที่2 5เหรียญ ใบที่3 4ดาบ ใบที่4นะคะ อัศวินถือไม้เท้า สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะมีความไม่เข้าที่เข้าทางในเรื่องบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเงิน แล้วก็เป็นเรื่องของ หนทางที่คุณกำลังแบบสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่คุณกำลัง ทำอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในตอนนี้ค่ะ มันจะพาคุณไปถึงจุดไหน บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันปัญหาเยอะไปหมดเลยนะคะ คุณอยากจะ ทำจัดแจงมันให้แบบมีระบบมีระเบียบให้มันเรียบร้อย อยากจะไม่ต้องหัวหมุน หรือ แบบหัวเสียกับสภาพแวดล้อมรอบข้าง ดังนั้นสิ่งที่แม่หมอรู้สึกในตอนนี้ค่ะ เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ในตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่คุณชอบจริงๆนะคะ ทำให้บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง สำหรับบางคนแม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานของ ความอยากลาออกจากงานที่ทำอยู่นะคะ สำหรับบางคนแม่หมอสัมผัสได้ถึงความแบบอยากหยุดพักจาก ภาระหน้าที่ที่กำลังรับผิดชอบอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่เป็นคุณพ่อหรือเป็นแบบเป็นบทบาทอะไรก็ตามค่ะ คุณรู้สึกว่าบทบาทเนี้ยมันแบบ มันเหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วก็บางทีก็เหมือนตัวเองแบบหลงทางเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะดำเนินบทบาทนี้ไปในรูปแบบไหนไปในทิศทางไหนดีนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยก็มองว่าบางทีคุณอาจจะต้องการเวลาพักผ่อน แล้วก็สเปซที่คุณจะแบบทำงานได้ดี แล้วก็พักผ่อนได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าหากสำหรับใครนะคะที่สเปซในที่ทำงานไม่ค่อยแบบเอื้ออำนวย แม่หมอก็มองว่าอาจจะเพิ่มอะไรที่โซนทำงานหน่อยค่ะ อย่างเช่นเพิ่มต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยให้มันดูแบบสบายตาสบายใจนิดนึง ส่วนในบ้านนะคะ ถ้าหากใครรู้สึกว่าชีวิต จำเจจังเลย หรือว่าแบบสภาพแวดล้อมในบ้านมัน มองไปทางไหนก็อึดอัดรู้สึกไม่ สบอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะอาจจะลุกขึ้นมาจัดแจง ข้าวของนะคะ ให้มันเป็นระเบียบเป็น รูปแบบเป็นระบบ จัดโต๊ะอาหารจัดวางตกแต่งอะไรเงี้ยค่ะ ให้มันรู้สึกแบบพลังงานมันไหลเวียน ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นผลดีกับคุณนะคะ มันก็ยังเป็นผลดีกับคนที่อยู่ข้างกายคุณด้วย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติม ไพ่อยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมคะ มาดูกัน ใบแรกนะคะ The Tower The Fool สามไม้เท้า แปดเหรียญ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะกำลังจะมาถึง ถ้าคุณรอการเปลี่ยนแปลงอยู่ในตอนนี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลันแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะคะ The Tower เนี่ยเป็นอะไรที่รวดเร็วแล้วก็เหนือความคาดหมาย แล้วก็ The Fool ขึ้นมาเนี่ยศูนย์ไพ่หมายเลขศูนย์นะคะแม่หมอมองว่า ชีวิตคุณต่อจากนี้จะดีขึ้น เหมือนได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนได้เป็นคนใหม่นะคะ โดยที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอะค่ะ คุณก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเสียใจ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะ อาจจะเป็นการตัดอะไรออกไปจากชีวิต การเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะ การได้ข่าวอะไรบางอย่าง ที่มันส่งผลต่อวิถีชีวิตของคุณ ต่อความคิดของคุณ ทำให้คุณอยากที่จะ เริ่มใหม่ เป็นตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนงานก็ได้นะคะ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ คือทำอะไรที่มันแบบแตกต่างไปจากเดิมเลยอะค่ะ แล้วก็สามไม้เท้าขึ้นมาแม่หมอก็ มองเห็นถึงการได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะเห็นได้ว่ามีข้างหลังมีคนกำลังส่งจดหมายให้คุณอยู่ ดังนั้นสำหรับใครนะคะที่กำลังรอฟังข่าวดี รอฟังสารอะไรบางอย่างที่กำลัง จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ย มันใกล้จะเข้ามาแล้วนะคะ คุณใกล้จะได้รับสารนั้นแล้ว และสารนี้นะคะก็จะนำพาให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ ได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ได้มีชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ดังนั้นในตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทำใจร่มๆเข้าไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ขอให้คุณนะคะ เชื่อว่ามันคือขั้นตอนของจักรวาลที่กำลังจัดสรรให้คุณไปอยู่ในจุดที่ใช่ที่สุดในเวลาเวลาหนึ่ง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ อันนี้นะคะของแม่หมอ เป็นไพ่ ออราเคิล นะคะ เป็นไพ่ ออราเคิล ที่เป็นแบบคำพูดนะคะ มาดูกันว่า จักรวาลเนี่ยอยากที่จะย้ำเตือนอะไร โอ้อันนี้ออกมา Trust in the divine timing of the universe. Everything happens for a reason. โอ้ยลิ้นพันกันเลย แม่หมอเพิ่งบอกไปเองว่า จักรวาลจะจัดสรรให้คุณไปอยู่ในแบบจุดที่ใช่ในเวลาเวลาหนึ่งอะ แล้วนี่คือแบบ divine timing ขึ้นมาขนลุกเลยอะค่ะ นั่นแหละแม่หมอก็เลยบอกว่าให้ขอให้คุณเชื่อว่านั่นแหละมันคือการ จัดสรรของจักรวาลแล้ว เมื่อคุณ ไม่ได้ ต้านนะคะ ไม่ได้มีแรงต้าน แล้วคุณก็ เลือกในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเลือกตัดสินใจในยามที่คุณต้องตัดสินใจ เท่านี้อะค่ะ ชีวิตมันก็จะดำเนินไปในแบบที่ 1 คุณเป็นผู้กุมโชคชะตาตัวเอง 2 คือ คุณทำไปโดยที่ไม่มีแรงต้านนะคะ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ Find strength in vulnerability ไพ่ใบนี้นะคะมีความหมายว่า จงค้นหาความแข็งแกร่งในความอ่อนแอในช่องโหว่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นแม่หมออยากให้คุณนะคะ ทบทวนดูว่าสิ่งที่ คุณกลัวอยู่ในตอนนี้คือเรื่องอะไร สิ่งที่คุณกังวลในตอนนี้คืออะไร นะคะ แล้วก็ บางทีอาจจะต้องเผชิญกับความกลัวนั้น อย่างเช่นถ้าหากคุณ บางทีคุณอาจจะอยากได้รายได้เสริมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณก็แบบเอ้ยหาช่องทางแล้วก็รู้แล้วว่ามันมีช่องทางนี้คือการไลฟ์ สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณขี้อาย คุณไม่ค่อยกล้าออกกล้อง ไม่ค่อยกล้าพูด คุณก็เลยไม่กล้าทำในสิ่งที่คุณแบบคิดออก แต่ว่าแม่หมออยากให้คุณลองทำดูค่ะ ลองสักครั้งหนึ่ง ครั้งแรกมันอาจจะไม่ได้แบบได้ผล หรือแบบเห็นผลดี 100% นะคะ แต่ว่าหนึ่งมันคือการ ได้รับความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอ่อนในเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อยมันคือการสู้กับความกลัวของตัวเอง คือการเอาชนะตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่แน่นะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณอ่อนในเรื่องนี้เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นจุดแข็งของคุณในอนาคตก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ ดังนั้นขอให้ ลองดูค่ะ ลองดึงความกล้าของตัวเองออกมา แล้วก็เผชิญกับสิ่งที่ คุณรู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนของคุณ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นคำทำนายของคุณนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แม่หมอก็หวังว่าสิ่งที่ไพ่สื่อออกมานะคะ จะ มีประโยชน์กับคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง โอเคค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ